ปลาหวันทีวี ปลาสวรรค์ทีวี
ปลาหวันทีวี ปลาหวันทีวี
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปลาสวรรค์ทีวีในช่วงสเปคเด่นประจำเดือนเมษายนปี 2557 ใน part ที่ 2 part นี้นะครับก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องซอฟต์แวร์ โปรแกรมเกม test ต่างๆ นานาว่าเครื่องที่ประกอบไปใน part แรกเนี่ยจะเล่นได้ลื่นได้แรงแค่ไหนนะครับจะสังเกตว่าเดือนนี้ไม่ได้ตั้งกล้องอัดแล้วนะเพราะว่าเครื่องที่ประกอบในเดือนนี้ใช้การ์ดจอ NVIDIA GeForce GTX ที่มี Shadow Play นั่นเอง Shadow Play คือโปรแกรมอัดหน้าจอนะครับที่ไม่กินสเปคเครื่อง หลาย ๆ ท่านเคยเจอว่ากดอัดปุ๊บ frame rate หาย กดอัดปุ๊บ เล่นเกม lag แบบนี้นะครับ แต่ตัว Shadow Play นี้นะครับ กดอัดแล้วไม่กินสเปคเครื่องเกมก็ยังเล่นได้ลื่น ๆ เหมือนเดิม เครื่องก็ยังมีประสิทธิภาพเต็มที่นั่นเอง ผมก็เลยเอามาใช้แทนกล้องนะครับ เพื่อว่าให้ภาพมันชัดขึ้นด้วย ใครที่เน็ตเร็วนะครับ ก็กดดู 1080p ได้เลย เอาล่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ กับโปรแกรมเดิม ๆ ที่ท่านคุ้นเคยกับสเปคเด่นประจำเดือน CPU Z GPU Z Hardware Monitor แต่เดือนนี้ไม่มี Audacity เพราะว่าตัว Shadow Play นะครับ มันสามารถอัดเสียงในตัว Windows ระหว่างอัดภาพไปได้เลย อ่ะ มาดูกันเลย CPU Z นะครับ Intel Core i3 4130 นั่นเอง CPU ตัวนี้นะครับ วิ่งที่ 3.4 GHz สามารถเดินได้ที่ 800 MHz ถามว่าเดินอะไร คือเวลาเราเปิดทิ้งไว้ว่างๆนะครับ อยู่หน้าเดสก์ท็อปหรือนั่งเล่น Facebook ฟังเพลงอย่างเงี้ย ที่ไม่ได้กินโหลด CPU เยอะๆ โหลด CPU คืออะไร ลองเปิด Task Manager ขึ้นมาครับ ไปแท็บ Performance จะเห็น CPU แล้วมันจะมีกราฟอันนี้นะครับ เนี่ย ตอนนี้เห็นไหมใช้โหลด CPU ไม่เยอะ กราฟขึ้นนิดเดียวเองนะครับ 4%อย่างนี้นะครับ CPU มันก็จะลดความเร็วลงมานะครับทำงานที่ 800 เมกะเฮิรตซ์ CPU ไม่ได้พังครับ สเปคเขาบอก 3.4 กิกะเฮิรตซ์เอ้ยแต่ทำไมเราเปิดมามันเหลือ 800 เมกะเฮิรตซ์เพราะว่ามันเป็นระบบประหยัดพลังงานครับ เหมือนว่าเราไม่ได้รีบไปไหนแต่เราวิ่งทำไมนะครับ เราเดินเอาก็ได้ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่เวลาเล่นเกมมันก็จะทำงานที่ 3.4 นั่นเอง ต่อมาก็คือการ์ดจอนะครับ การ์ดจอที่ใช้ในเดือนนี้ก็คือ NVIDIA GeForce GTX 750 หรือว่า 750 แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ เรียกได้หมด การ์ดตัวนี้นะครับ support หมดเลยนะครับ DirectX 11 OpenCL นี่นะครับ CUDA PhysX Direct Compute ถามว่ามีประโยชน์อะไรนะครับ CUDA ก็อย่างเช่นใช้งานร่วมกับโปรแกรมตัดต่ออย่างเช่น Adobe Premiere Pro ใช้ตัดต่อให้เร็วขึ้น ใช้การ์ดจอประมวลผลแทน CPU ทำให้การตัดต่อเร็วขึ้น render เร็วขึ้นอะไรแบบนี้ PhysX ก็ไว้เล่นเกมให้ภาพมันสมจริงขึ้นนะครับ แต่เกมที่ support ก็น้อย เกมที่ผมมา test ทุกเกมในนี้นะมีเกมเดียวที่ support คือ Goat Simulator ครับ Goat Simulator Support PhysX ครับ แต่เกมอื่นไม่มี Battlefield 3 Battlefield 4 Crysis 3 ก็เป็นเกม AMD สปอนเซอร์ทั้งนั้น ต่อมามาดูเรื่องอุณหภูมิกันดีกว่านะ ปิด CPU Z GPU Z ไป ตอนนี้ผมเปิดเครื่องมาชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ นั่งเล่น Facebook นั่งเล่นอะไรมาเรื่อยๆ ก่อนที่จะมาอัดคลิปนี้นะครับ ไม่ได้แบบเปิดและอัดเลยนะครับ CPU ตอนนี้อยู่ที่ 43 องศาเซลเซียส การ์ดจออยู่ที่ 47 องศาเซลเซียส ฮาร์ดดิสก์อยู่ที่ 39 องศาเซลเซียสนั่นเอง สำหรับเคสเล็กๆ ผมถือว่าไม่ร้อนนะครับ 43 นะครับ อุณหภูมิห้องตอนนี้ผมอยู่มา 30 เพราะว่าแอร์ไม่ได้เปิด Hardware Monitor ก็ย่อไว้นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับ test ทุกอย่างเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูกันทีว่าอุณหภูมิจะขึ้นไปสูงสุดเท่าไหร่ ต่อมาก็เป็นโปรแกรมที่แถมมากับเครื่องนะครับ แถมอันนี้แถมมากับเมนบอร์ดนะครับ เป็น ASUS AI Suite 3 โปรแกรมตัวนี้นะครับ มีที่น่าเล่นนะครับ น่าเล่น น่าเข้าไปปรับเล่นมากก็คือ Fan Expert นะครับ ตัวนี้ เป็นอะไร เป็นโปรแกรมสำหรับควบคุมพัดลมนั่นเอง เอาพัดลมเสียบลงเมนบอร์ดนะครับ อยากเบาอยากแรงก็กดปรับได้เลยนี่นะครับ มี Silent Standard Turbo Full Speed นั่นเอง Silent ก็แบบเงียบๆ Full Speed ก็คือแบบพายุอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็หรือจะตั้งกราฟเอาเองก็ได้ว่าอุณหภูมินี้ให้ทำงานกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ใครที่ใช้เมนบอร์ด ASUS พวก 8 ซีรีส์ 7 ซีรีส์นะครับ ก็โหลดมาเล่นได้นะครับ ของ AMD ก็มีแต่ AMD จะเป็น AI Suite 2 นะครับ จะปรับได้ไม่เยอะเท่านี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ก็ปิดไป ต่อไปก็ GeForce Experience นะครับ ตัวนี้จริงๆ ชื่อเต็มมันคือ NVIDIA GeForce Experience ก็คือโปรแกรมที่มากับการ์ดจอของ NVIDIA นั่นเอง เป็นโปรแกรมทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยแถบแรกเลยก็คือ Optimize Game Optimize คืออะไรคือปรับให้เหมาะสมนะครับ แบบบางคนไม่รู้อะซื้อการ์ดจอมาอยากจะเล่นเกม Battlefield อย่างเงี้ยอยากจะให้ได้สุดๆว่า การ์ดตัวเนี้ยภาพมันจะได้ปรับ High ได้ไหมปรับ Ultra ได้ไหมเราไม่รู้นะครับ เรามากด Optimize ให้โปรแกรมตัวนี้ปรับให้ แต่ถามว่าแนะนำไหมไม่นะครับ แนะนำให้เข้าไปปรับเอาเองดีกว่า Low Medium High Ultra แบบนี้ในเกมนะมันก็จะมีให้ปรับแทบทุกเกมแหละก็มีให้ปรับหมดแล้วนะครับ ตอนนี้แล้วก็ปรับแล้วลองเล่นจริง ๆ ดูเลยว่าเฮ้ยปรับ High ลื่นไหมปรับ Ultra เล่นลื่นไหมแบบนี้นะครับ หรือว่าจะใช้โปรแกรมแบบ Fraps ดู frame rate ก็ได้ว่า frame rate มันตกมั่งไหมปรับ High ปรับ Ultra แล้วก็ลองปรับกันดู แต่ถ้าไม่รู้จริง ๆ หรือว่าไม่อยากจะปรับไม่อยากจะเข้าไปปรับกลัวพังนะครับ ก็ใช้ตัวนี้กดเอาก็ได้นะครับ แต่ไม่ใช่ใบดุนะ กดทีเดียวเครื่องพังนะครับ กดไอ้นี่ไม่พัง ส่วนต่อมาก็ Driver Update นะครับ เอาไว้เช็ค Driver การ์ดจอว่ามี Driver ใหม่หรือเปล่า ต่อมานะครับ ก็ไอตัว Game Optimize ก็พูดไปแล้วนะครับ Shadow Play ครับ Shadow Play ครับ นี่ครับ ที่ใช้อัดจออยู่ตอนนี้แหละครับ เป็นโปรแกรมอัดหน้าจอที่แจ่มแมวมากๆนะตอนนี้การ์ดจอที่ support เราไปดูในเว็บ NVIDIA ได้นะว่ามัน support การ์ดตัวไหนบ้าง ไอ้การ์ดพวกนั้นน่ะมันจะมีหน่วยประมวลผลแยกออกมาเลยสำหรับการอัดหน้าจอการแปลงไฟล์วิดีโอเวลาอัดหน้าจอเนี่ยนะครับ ไม่ให้มันไปกิน CPU มากนั่นเอง อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะ เปิด Task Manager ขึ้นมาอย่างนี้นะครับเนี่ยนี่อัดหน้าจออยู่นะครับ CPU i3 ใช้อยู่ 2% เนี่ย 2% 3%นะครับ แค่นี้เอง ต่อมาก็ preference นะครับเอาไว้เซตอะไรต่างๆนานาซึ่งไม่ต้องไปเซตแล้วมันหรอก ก็ประมาณนี้นะครับโปรแกรมที่แถมมาต่อไปไป test เกมและซอฟต์แวร์กันเลยดีกว่านะครับเกมแรกนะจุดๆนี้ก็คือ Minecraft เกมบางเกมนะครับอาจจะหายไปนะครับเนื่องด้วยติดลิขสิทธิ์ YouTube นั่นเองนะครับ อัพไปโดนลิขสิทธิ์ วิดีโอดูไม่ได้บ้างดูบนมือถือไม่ได้บ้างอะไรไม่ได้บ้างนะครับก็เลยตัดปัญหานะครับ เปลี่ยนเป็นเกมอื่นแทนนะครับบางเกมก็ออกไปเลยนะครับส่วน Minecraft ตรงนี้ก็ test อย่างที่เคย test ที่ผ่านมานะครับวาง TNT แล้วก็ระเบิดมันทิ้งซะ frame rate นะครับอยู่มุมบนซ้ายนะครับใครอยากรู้ว่ากระตุกไหมนะครับ ถามว่าเล่น Minecraft กันจริงๆมันจะระเบิดกันขนาดนี้เลยไหมจะขุดเหมืองจะระเบิดกันขนาดนี้เลยไหมไม่นะ ยกเว้นจะแกล้งเพื่อนระเบิดบ้านเพื่อนเล่นนะอาจจะมีบ้างนะครับก็สามารถเล่นได้ลื่นๆนะครับ Minecraft ความละเอียดที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้คือความละเอียดที่ 1080p นะครับ ก็คือจอ 23 นิ้วนั่นเองหรือจะเป็นทีวีก็ได้นะทีวีสมัยนี้ก็ Full HD กันแล้วแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยจอ 27 นิ้วกับ 23 นิ้วเนี่ย 27 กินกว่า 23 ไม่จริงนะครับถ้าความละเอียดเท่ากันนะครับ มันก็กินเท่ากันนะครับ27 กับ 23 ถ้า 1080p เท่ากันมันก็กินเท่ากันแต่ถ้าแบบ 27 นิ้ว 4K อย่างเงี้ยโอเคอันนั้นกินกว่า 1080p 23 นิ้วแน่นอนการกินการ์ดจอการกินสเปคเครื่องไม่ได้ดูที่ขนาดนะครับดูที่ความละเอียดต่อไปนะครับก็เป็นการ test เกมแบบยาวๆเลยนะครับ Battlefield 4 Battlefield 3 Crysis 3 Goat Simulator ครับ Goat Simulator ครับ เอาเข้ามาแทน Dirt 3 หลังจากนี้นะผมจะไม่พูดนะครับให้อ่านบนจอเอาว่าผมเซตอะไรยังไงนะครับ High Medium Ultra Low ความละเอียดเท่าไหร่อะไรแบบนั้นนะครับหลังจาก test Goat Simulator เสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีเป็นโปรแกรม test อีก 2 โปรแกรมนะครับนั่นก็คือ Catzilla Benchmark กับ 3D Mark 2 โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรม test ได้คะแนนออกมาเมื่อ test เสร็จใครที่แบบอยากจะ test เครื่องที่บ้านก็ได้นะครับไปโหลดโปรแกรมมาแล้วก็ลอง test เสร็จมันก็มีคะแนนออกมาแล้วก็เอาคะแนนมาเทียบกันเฮ้ยเครื่องใครได้มากกว่าแบบนี้เดี๋ยวไปดูเกม 4 เกมยาวๆเลย Battlefield 4 Battlefield 3 Crysis 3 Goat Simulator นั่นเองไปดูกันเลย
Hold drop it! Damn it, Recker. I almost shot you in the face. You lost your tail.
Ease up, Pac. Where the hell you been?
After the handoff went pear-shaped, I came straight here. They were Russians, right? Spec Ops, one second they're there, the next they're not.
Take deep breaths, son. You got the intel?
Yeah, got it.
Nice play. Shit. It's already daylight. We gotta get to the extraction point. You got a 20 on Irish?
I thought he was with you.
I'm breaking radio silence. Tombstone 3, Tombstone Actual. What's your 20?
Tombstone Actual. Inbound from the north. Coming in hot. Requesting cover fire on my retreat.
Take copy, Irish. We got you. Recker, gear up and get ready.
You got my ass?
Take position by the window. We gotta cover Irish.
Hold your fire.
There he is! Irish, watch out!
Oh, shit! Fuck off of me!
Recker! Hostiles in the windows across!
They got me pinned!
More incoming! See him?
Watch out! I'm firing!
Hands up!
Two more on the left! Drop them! Irish! Get up here!
Anything still moving?
Got them all! Clear!
Give me a hand.
You okay, Irish?
Fuck, man. I guess the safe house ain't so safe.
Tombstone, on the move. Fortress, this is Tombstone Actual. We got the package, but stirred up a hornet's nest. Moving towards extraction.
Roger that, Tombstone. Helo's inbound. Get your squad in position.
In the atrium.
Out.
Haven't spotted us.
We'll take them out together. Tag them and give the signal. Good teamwork, Tombstone. Careful! They're in the side room! In position.
Clear! Give me a sit rep.
Fudged up, but I'm up.
No way around. Get down there. Everyone okay? All right, make it sing. Fire in the hole, everybody! Come on, open it up, Recker. Wonderful. Let's go.
Tombstone Actual, this is Firebird 2-1. We're inbound. What's your ETA, over?
Good to hear you, Hawkins. We're making progress.
Get your guys up on that roof. Don't keep me waiting.
Reck, scan the area.
That's the building.
You know what must be done. No one in this vile place is innocent. No one. Everything. And everyone. The
vermin.
RF team's on standby.
Suit disembarkation in progress.
Let's go!
Actual, this is 5-2. Perimeter breach in Sector 2, Alpha 0.
Jesus Christ!
We got two, maybe more hostiles. Send back up.
Shit! Reinforcements. This is not a drill, assholes. Sweep through the perimeter. Drop anything that moves. Let's go, let's go, let's go!
Check his last position.
You are good to go.
Sometimes I feel sorry for these bastards. But mostly, I just kill them.
Power outages can be expected due to storm damage affecting the state power grid.
Romeo 1, moving to target, over.
That was a bit messy. Maybe you need this.
A bow?
Yeah, makes you an invisible, silent killing machine. Serious kit, this. You like it?
No.
Well, that's because you haven't heard the good part. Carbon lasers map that bow to your nanosuit. It has enough kinetic energy to stop a rhino dead. With interchangeable heads, you can drop an explosive charge on any target. And best of all, you stay cloaked. You like it now?
I'm coming around.
Good. Now let's move out.
Let's go.
Romeo 1, we've breached Foxtrot 4. Burnout prepped and ready, over.
Nice one.
Critical threat.
What's going on here?
Sustained wind speeds exceeding operational limits along the east
Mike. Fire on him!
Make sure you keep it steady when firing.
Watch out! He's invisible! I'm covering you.
Shooting like that is what got you banged up.
Shooting! Move up! I'm being suppressed! I need help! You're good to go. He's hunting us.
Pick up your arrows after firing. Our resources are limited inside the dome, so we have to be efficient.
What's going on here? We're being hunted!
<laughs> I did a business.
Close in on it! Check everywhere. Target, over here!
ดู test เกม 4 เกมไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย สุดท้ายนี้มาดูผล test จากโปรแกรม Benchmark กันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่โปรแกรม Catzilla กันก่อน ตอนนี้ test ที่ความละเอียด 1080p ได้คะแนนออกมาที่ 3,995 คะแนน และต่อมานะครับโปรแกรม 3D Mark ตัว 3D Mark นี้นะครับจะมี 3 test 3 ระดับความโหดว่างั้น เริ่มต้นด้วยที่ Ice Storm ก่อน อันนี้ test ที่โหดน้อยที่สุด ได้คะแนน 99,783 คะแนน ต่อมานะครับ Cloud Gate ได้คะแนน 19,959 คะแนน และสุดท้ายนะครับ Fire Strike โหดสุดนะครับ อันนี้แต่ไม่ Extreme นะครับ มันจะมี Fire Strike กับ Fire Strike Extreme ตัวนี้ผมไม่เซต Extreme มาก็ได้ 3,372 คะแนนนั่นเอง test นี้มันสามารถเปิดในเว็บเบราว์เซอร์ได้ ผมก็จะลิงก์ไปใส่ในคำอธิบายวิดีโอให้ด้วยนะครับ เผื่อใครอยากจะดูผล test ต่างๆ นานา มันจะมีกดดูได้อีกนะครับ ก็กดดูในคำอธิบายวิดีโอได้นะครับของ 3D Mark นั่นเอง สุดท้ายนี้อย่างที่พูดไว้นะครับ อุณหภูมิมาดูกันบ้างว่า หลังจากเล่นเกมหลังจากทำอะไรมันไปสุดที่เท่าไหร่ CPU นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 43 องศาเซลเซียส ไปสุดอยู่ที่ 48 องศาเซลเซียส ถือว่าไม่ร้อนนะ และพัดลมนะครับ ก็วิ่งอยู่ 1,200 ปกตินะครับ วิ่งขึ้นไปสุดๆก็ 2,591 รอบ ส่วนการ์ดจอนะครับ ตอนนี้มัน 47 สูงสุดนะครับ 69 องศา เกือบ 70 แต่ยังไม่ 70 ฮาร์ดดิสก์ 41 ก็ประมาณนี้เครื่องเล็กๆ ไม่ได้จะร้อนเสมอไป นี่คือหลังจากเล่นเกม หลังจาก test โปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ อุณหภูมิก็ออกมาประมาณนี้ สุดท้ายนี้ก็เป็นการสรุปเลยก็แล้วกันสำหรับเครื่องสเปคเด่นประจำเดือนเมษายนปี 2557 นั่นเอง 20,000 หลังจากการดูเล่นเกม 1080p ปรับ High ได้นะครับ ใครอยากจะเล่น Ultra ก็ได้ แต่ลดความละเอียดลงไป 720p ก็สามารถปรับ Ultra เล่นได้สบายๆกันแล้ว สุดท้ายแล้วนะครับ คือการกินไฟเครื่องนี้ปกติแล้วตั้งกล้องถ่ายจะเห็นวัตต์มิเตอร์ตลอดเวลาผมก็ไม่ต้องมาสรุป แต่รอบนี้ใช้ Shadow Play อัดหน้าจอ มันไม่เห็นวัตต์มิเตอร์ก็เลยเอามาสรุปถ่ายให้ดูตอนท้าย การกินไฟ idle นะครับอยู่ที่ประมาณ 30-40 วัตต์ idle คืออะไรคือทิ้งไว้หน้าจอเดสก์ท็อปเฉยๆนี่แหละไม่ได้ทำงานอะไร ถือว่าประหยัดไฟมากนะครับสำหรับเครื่องสเปคประมาณนี้ แล้วส่วน Full Load กินไฟ 100 วัตต์ 100 วัตต์นะครับ เพราะว่าการ์ดจอไม่ต้องต่อไฟเพิ่มนะครับ CPU i3 มันก็ประหยัดไฟอยู่แล้ว ใครที่จะซื้อ UPS ให้เครื่องนี้ที่ผมแนะนำสำหรับชุดนี้ก็ประมาณ 500 VA 300 วัตต์นะครับเพราะว่าตัวเครื่องกินไฟ 100 วัตต์ จอลำโพงหรือบางคนอาจจะซื้อโมเด็ม wireless มาต่อด้วย ก็รวมไป 100 วัตต์ รวมแล้วก็มา 200 วัตต์นะครับสำหรับทั้งเครื่องและจอ และสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณร้าน b i z y Tech นะครับที่ให้อุปกรณ์มาประกอบเครื่องนี้ให้ได้ดูกันว่า 20,000 มันได้อะไรบ้างนะจุดนี้สำหรับวันนี้ปลาสวรรค์ทีวี สวัสดีครับ